เจียวกระเทียมน้ำมันหน่อยนะครับเครื่องในไก่ครับ ใส่ลงไป ผัดนะครับให้มันหอม เติมน้ำลงไปครับผม รสดีครับผมใส่ไป เกลือครับผมใส่ไปจักหน่อยหนึ่ง อย่าใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ผงชูรสใส่ไปพอประมาณ ซอสแม็กกี้ครับผมใส่ไปครับ ครับผักไชยาครับ ผมก็สิเด็ดแล้วก็ล้างมาอย่างดีครับ ใส่ไป ปิดฝาไว้ครับ ข้าวก็สุกแล้ว โอ้ยตับเป็นตับครับ ผมบ่หั่นเลยเด้อ ใบไชยากับเครื่องในไก่เฮาก็สุกได้ที่แล้ว ผมสิใส่นี่ครับ น้ำซอสก๋วยเตี๋ยวเข้มข้นครับ ลงไปสองซองเลยครับ เพื่อความเข้มข้นครับ เมนูเกาเหลาเครื่องในไก่ใบไชยาครับ ว่าสิใส่น้ำปลาร้าก็คิดว่ามันสิบ่เข้ากันดอก น้ำจิ้มลาบ น้ำจิ้มขมน้องพร คิดว่ามันสิบ่เข้ากันดอกครับ กับเกาเหลา เรียบร้อยแล้วครับผม ยอดผักไชยาที่มีรสชาติหวาน เหมือนยอดตำลึง เหมือน เหมือนคะน้าครับ จะมีความหวานความนัวในตัวเขา ข้าวสวยฮ้อนๆ บักพริกขี้หนูสวน จิ้มกะปิ ปรุงแล้วก็กินครับผม ไก่ครับชิ้นใหญ่ๆครับ มาเลย จัดไปครับ แซ่บๆ